เอลลี่อ่ะที่นี่ก่อนนะ AIS สถานที่ที่นี่เป็นไงบ้างสำหรับเอลลี่
ค่ะ อ๋อ AIS SIAM ค่ะ ก็วันนี้แบบว่าเขาเปิดเป็นตึกใหม่นะคะชื่อว่า AIS SIAM ก็มี activity ให้ทำเยอะมาก แล้วก็แบบหนูเองชื่นชอบชั้นสองมากๆ เพราะว่ามีบอร์ดเกม แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย มีแบบเค้กต่างๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างบนมีแบบสตูที่ซ้อมเต้นได้ แล้วก็ข้างบนก็คือมีสตูที่แบบสามารถนั่งเล่นกับเพื่อนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเป็น space ที่แบบเราสามารถมากับเพื่อนๆได้ จริงๆมาคนเดียวก็ได้ หนูว่าเพราะเขามีแบบเกมให้เล่นเลยแบบ PS5 อะไรอย่างงี้
เขาบอกว่าเป็นจุดรวมตัวของ Gen Z นี่จริงไหมคะ
อย่าไปมองเซฟ
ใช่ค่ะ
เซฟมันน่ากลัวลูก
<laughs> Gen Z ก็หนูเป็น Gen Z เนอะใช่ก็คิดว่าแบบมันเป็น space ที่จริงๆหนูว่าเหมาะกับทุกวัยค่ะ วัยไหนก็มาได้แบบใช่ใช่ใช่วัยไหนก็มาได้ แล้วก็แค่แบบมันมีความ vibrant มีความสดใส มีความสีสันค่ะ
ถ้าสมมติว่าต้องมากับพ่ออ่ำได้ไหมคะ
ได้
เอ้ย
เฮ้ยพ่อหนูชอบ
เอาเหรอ
เล่นเกมเหรอ ชอบปะเหมือนจะเล่นเกมได้อยู่ แล้วก็แบบจริงๆ หนูก็หา activity ทำกับพ่ออยู่ก็อาจจะมาที่นี่นะคะ คิดว่ามาได้
ฝากหน่อยค่ะฝากหน่อย
ได้เลยค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มา AIS SIAM กันนะคะ รู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบเรามาวันไหนก็ได้อะเราแบบเรียนเสร็จเราก็มาหรือว่าว่างๆทั้งวันก็มานั่งได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นที่ที่ควรลองมาอยากมาค่ะ
พูดถึงคุณพ่อแล้วเมื่อกี้นี้คุณพ่อทำอะไรก็ดังเนาะพี่แอลลี่เนาะ
เห็นว่าแอลลี่ไปแซวด้วยว่าพ่อดังกับลูกแล้วตอนนี้
เออ
ใช่พ่อดังมากค่ะ พ่อก็ดังมากๆ แล้วก็แบบ อ๋อเขาทาหน้าขาวใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเอาเรื่องความดังเขาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไอ้เรื่องทาครีมกันแดดเดี๋ยวค่อย
คือเขาดังมากไม่แต่เขาดังอยู่แล้วไงคะแล้วแบบ
เออ
คือป้าป๋าก็แบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์และตลกอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ หนูก็คอยติดตามเขาในโซเชียลมีเดียอยู่ค่ะ แล้วก็แบบว้าวกับคอนเทนต์ที่เขาทำ
ตอนนี้ถ้าเกิดต้องเจอพ่อนี่คือต้องจองคิวล่วงหน้าเลยไหม
ใช่ ตอนนี้ก็นัดอยู่ค่ะ แต่ว่าแบบเหมือนเราว่างไม่ตรงกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดือนนี้ต้องเจอค่ะเพราะว่าต้องอัปเดตหน่อยว่าคุณอ่ำเขาทำอะไรบ้าง
สำหรับเราคิดว่าใครดังกว่ากันครับณตอนนี้
ตอนนี้
พ่อดังกว่า
เออ
อยู่แล้วคุณอมรินทร์ตัวตึงตัวตึง
เขาบอกว่า
เราได้แซวคุณพ่อไหมเรื่องเนี้ยว่าแบบเฮ้ยคุณพ่อดังมากนะ
ก็แซวก็ส่งให้เขาดูค่ะ แล้วแบบคือคนที่รู้จักกับหนูเขาก็จะชอบแคปมาให้ดูว่าป้าป๋าทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะส่งมาว่า พ่อแบบทำอย่างนี้อีกแล้ว หนูก็แบบว้าวเซอร์ไพรส์
ตอนนี้พ่อ
คอนเทนต์ไหนที่คุณพ่อทำแล้วเรารู้สึกเออ
ทาหน้าขาว <laughs> อันนี้ให้เลยค่ะ ให้เลย
อันนี้ชื่นชอบใช่ไหมคะ
ชื่นชอบคือหนูว่าแบบ รู้สึก inspire จากเขามากเพราะว่าคือรู้สึกว่าเออควรทาครีมกันแดดเนาะแล้วก็แบบเห็นเขาแล้วก็เป็น reminder ที่ดีว่าเราควรทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คืออยากทำตามเลยแบบนั้นเลย
ใช่ ครีมกันแดดควรเข้าพ่อหนูมากๆอยาก ขายงานให้ขายงานให้เข้าได้
แต่หนูได้ถามเขาไหมว่าทำไมพ่อถึงทาจะแบบฉาบเหมือน
หนูไม่รู้แต่เหมือนเขาเป็นคนที่เขาตีกอล์ฟใช่ไหมคะแล้วพอแดดมันร้อนมากๆอะไรเงี้ยคือเขาก็น่าจะอยากแบบให้มันรู้ว่าแบบว่า protect แน่นอนเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบโบ๊ะเต็มที่
ปกติเราต้องทาให้ขาวขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะถึงจะ protect ได้
จริงๆมันก็ได้นะคะ
เออ
มันก็ถือว่าแบบ bright เลยค่ะแล้วก็
แต่คุณพ่อบอกว่าทาปกติเป็นเรื่องปกติของการไปใด
อ๋อแต่มีบ้างที่เขาจริงๆตั้งแต่เด็กๆหนูก็แบบ
ใช่ใช่ โอ้ยอ๋อเห็นไหม
ฮะแต่
คิด
ไม่แต่เขาเป็นคนที่ทาครีมกันแดด
ว่านะ
เยอะอยู่แล้วเหรอ
แบบนี้อยู่แล้วเหรอเยลลี่
คิดว่าอยู่แล้วอยู่แล้วหนูไม่ได้ตกใจขนาดนั้น
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็น
แต่
ไม่ได้ตกใจมาก
เคล็ดลับของคุณพ่อเลย
ไม่ได้ตกใจมากขนาดนั้นค่ะแต่แค่รู้สึกว่าป้าป๋าเป็นคนให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองในเรื่องการออกแดดอะไรเงี้ยเพราะเขาตีกอล์ฟเยอะมากๆค่ะ
เออ
เพราะหลายคนก็แซวว่าคืออาบครีมกันแดดคุณพ่ออาบครีมกันแดด
ใช่เขาบอกทาสองข้อนิ้วป่ะทาสองข้อศอก
อ่า
เขาบอกว่า
ใช่
SPF 80,000
ใช่ คือหนูอยากแบบแบ่งมาใช้บ้างเลย
หรือแอลลี่ได้ความข่าวมาจากพ่อเลยปะตอนนี้
อีกอย่างหนึ่งที่
เออ
<laughs> เป็นไปได้
<laughs>
พ่อแบบ glow มากค่ะพ่อฉ่ำวาวมาก
อีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าคืออยากประสบความสำเร็จเพื่อให้เราภูมิใจ
ให้ลูกเห็น
เออ
ให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้เราได้ยินแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ซึ่ง ซึ่งจริงๆแบบที่จริงคนอาจจะคิดว่าหนูกับพ่อคุยกันเรื่องงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่คือเจอกันแบบก็พูดถึงเรื่องอื่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยคือพอได้แบบว่ารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นของป๊าป๋าก็รู้สึกซึ้งค่ะจริงๆแบบหนูก็ภูมิใจในตัวเขามากอยู่แล้วเราอาจจะแค่ไม่ได้บอกกันว่าแบบ ว้าวภูมิใจจังเลยแต่ว่าหนูก็บอกว่าแบบคอยติดตามผลงานเขาตลอดจริงๆหนูก็แบบ เห็นเขาประสบความสำเร็จหนูรู้สึกดีใจมากดีใจกว่าตัวเองจะทำอะไรได้ดีค่ะ
ตอนนี้คิวยัง
อ่ะอยากบอกอะไรกับป้าป๋าบ้างอยากบอกอะไรกับคุณพ่อบ้างพอเราแบบท่านอยากให้ทำให้เราภูมิใจอ่ะ
โอ้ยภูมิใจอยู่แล้วแค่มีเขาเป็นพ่อก็ภูมิใจแล้วค่ะ
หนูเคยบอกโดยตรงไหมครับ
ค่ะ
เคยบอกกับพ่อโดยตรงไหม
ก็บอกนะว่าแบบหนูดีใจแบบเวลาเขามีงานเข้ามาค่ะเหมือนเขาก็จะบอกว่าเขามีซีรีส์เข้ามานะแบบเดี๋ยวจะเล่นละครนะหนูก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยดีดีดีมากรอดูอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสอยากร่วมงานกับคุณพ่อไหมอาจจะเล่นซีรีส์หรืออะไรแบบ
เอาจริงๆก็อยากนะคะอยากเพราะว่าไม่เคยคือเคยตอนเด็กมากที่แบบมันถ่ายรายการด้วยกันแล้วก็เคยเล่นเล่นซีรีส์แบบสั้นๆด้วยกันที่เขาเล่นเป็นพ่อหนู
อ่า
<laughs> มันก็ <laughs> ว้าวมากบทแบบไกลตัวสุดๆ <laughs> แต่ว่าก็คือตอนนั้นเล่นด้วยกันแต่หนูเด็กไงคะหนูแบบไม่ได้มีประสบการณ์แต่ตอนเนี้ยหนูก็อยากลองเล่นอะไรที่แบบ ที่ท้าทายด้วยกันมันก็คงตลก
มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้ามีก็มีก็ได้ค่ะเล่นเล่นแบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าต้องประทับฝีปากที่เป็นไวรัลของเขาเลยได้ไหมแบบงับงับงับกัน
เพื่อนสนิท
โอ้โห
เลย
หนูน่าสู้พ่อไม่ได้ค่ะเขาค่อนข้างแบบว้าว
ว้าวแล้วตอนนี้
ร้อนแรงร้อนแรง
ตอน
ตอนนี้นัดคิวกับคุณพ่อล่าสุดที่จะไปกินข้าวกันเร็วๆนี้ไหมคะล็อกยัง
ล็อกวันหรือยังคะเออ
ยังไม่ได้ร้องเลยค่ะแต่ว่าเขาให้วันมาแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วก็ล่าสุดเขาก็ส่งมาบอกเขาว่าเขาไปออกรอบไปตีกอล์ฟ
อ่า
เขา
ตอนนี้คิวใครฮอตกว่ากันครับพ่อกับลูก
หูป้าป๋า 100%ใช
อ้าว น่าเกลียด่
เราได้ list ไหมคะว่าเราจะทำอะไรถ้าได้เจอพ่อ
ปกติเราก็กินข้าวกินข้าวค่ะแล้วก็แบบ
TikTok ไหม
เข้าเลยเข้าเลย
ถ่าย TikTok ใช่กินข้าวถ่าย TikTok
เข้าเลยเข้าเลย มาถามเรื่องงานเพลงละอ่ะ แอลลี่กำลังจะมีงานเพลง
ใช่เดี๋ยวจะมีเพลงค่ะ
ใช่ก็ซิงเกิลกำลังจะมา
เป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้
บางซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงคะแอลลี่
ก็ซิงเกิลนี้จากที่ได้ฟังค่ะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตืดตืดกว่าเดิมตืดกว่าเดิม
ตื้อ อ่า
แล้วก็มีความร้อนแรง
อ่าฮะ
เป็นแนวใหม่ที่หนูไม่เคยทำเลยค่ะ อาจจะขอใบ้นิดนึงว่าแบบมันแรปเยอะ
เออทำไมกล้าเสี่ยงทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเพราะหนูโตขึ้นด้วยไหมครับมันก็ต้องแบบว่าเนื้อเพลงมันก็เลยเปลี่ยนไป
โตขึ้นแล้วใช่ ใช่ค่ะคือรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่หนูต้องลองอะไรอย่างอื่น เพราะว่าภาพที่ทุกคนจำหนูคือแบบว่าร้องเพลงร้องเพลงเสียงใสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าการแรปอะไรอย่างเงี้ยหนูพูดมาตลอดว่าแบบไม่อยากทำไม่อยากลองแล้วก็แบบไม่อยากเต้นหนักๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่า ชีวิตนี้มีให้ใช้ครั้งเดียวค่ะก็ทำไปเถอะ
เพลงนี้ตั้งใจขายความเซ็กซี่หรือความกลิ่นที่เป็นแบบแรปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความเท่ค่ะ
อ่า
อ้าว
หนูดูเท่ไหมนะ
แต่ปกติ performance ของแอลลี่บนเวทีคือสะบัดเลยนะเรื่องการเต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่อนข้างที่จะเต้นเต้นแรงอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็หนูรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบแนวของเราอะค่ะหนูไม่อยากทิ้งการเต้นหรือการร้องหนูรู้สึกว่าทำมันควบคู่ไปมันก็ทำให้คนดูเขาแบบสนุกไปกับเราได้ค่ะ
อ่า
อุ้ยเหมือนเขา cover เพลงหนูไป
เออนี่
ใช่เหมือนเขา cover เพลงหนูไปก็อยากนะคะตอนแรกคิดว่าจะร้องด้วยกันแต่ว่าแบบเคยร้องไม่ตลกด้วยกันไปแล้วรอบนึงแต่หนูร้องไห้ไม่ได้ร้องเพลง
เออ แล้วเราอยากร้องแบบแนวไหน
หลายคนพอจากตอนนั้นหลายคนก็อยากที่จะเห็นแบบ
ค่ะ
เห็นอีก
จริงปะเนี่
เออ
การแจมร่วมกันอีกครั้ง
ย ใช่ก็
ยุค90ไหมหรือว่าแบบ Gen Z เลย
จริงๆก็
หรือว่าชวนพ่อมาเต้นเลยเอาไหม
เออเพราะอ๋อตอนเด็กโอ้ยน่าสนใจ
อ่า
ได้ค่ะเดี๋ยวจับเขาเต้นดีกว่า
เออ
เป็น feel เท่ๆเหมือนกัน
ใช่จริงๆหนูก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็บอกได้ค่ะ เราแค่แบบไม่มั่นใจว่าแบบจะมีใครอยากดูไหม
แต่ว่าพ่อเต้นจริงจังได้เลยเนาะ
จริงๆเขาเต้นได้ค่ะเขา skill หนูมาจากเขาด้วยแหละค่ะหนูว่า
เออ อ่า
ใช่ก็ที่หนูแบบฉุบฉับทุกวันนี้ก็
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
คือเขาฉุบฉับมาก่อน
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพ่อจะ
กัน
cover เพลงนี้ไหมเพลงใหม่
หู ได้หนูบังคับเดี๋ยวหนูบังคับค่ะ
พอได้ไหมพอได้พอน่าจะได้ไหม
เออบังคับเลยเนาะ
ครับ
ได้ไม่ได้หนูบังคับ
เพลงจะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
จะได้ฟังตอนไหน
โดยประมาณได้ฟัง
จะได้ฟังตอนไหน
เร็วๆนี้
หุยหนูตอบงี้ทุกคนก็อาจจะโมโหหนูหรือเปล่าที่หนูพูดไม่ตรง
อ่าบอกมาเลยถ้างั้น
อ่ะงั้นหนูบอกวันมา
แต่ที่ค่ายก็อาจจะโมโหหนูเหมือนกัน ไม่เกินหนึ่งไตรมาสแล้วกันค่ะ
อ่าอีกประมาณ3 เดือน
นี่กำลังจะบอก
ไตรมาสนี้3 เดือนเองนะ
โอ้โหหนึ่งใจปะ
ใช่ ก็ใน3 เดือนนี้
ในจำเดือนนี้
หวังว่าค่ะหวังว่า
ประมาณ ปลายปีปลายปีปลายปี
maybe maybe
อ่าโอเค
โอเค insert นะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ